เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมะจากหลวงตา เสริมชีวาให้สุขสดใส
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ในพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลองค์จำลองณวัดใหม่เจริญสุขหรือวัดสะเตยหมู่ที่สามตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีขานซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระธรรมพุทธิมงคลหรือหลวงพ่อสะอิ่งเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลองค์จำลองเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาโดยมีพระเกจิชื่อดังร่วมในประรำพิธีอาทิเช่นหลวงพ่อสมบูรณ์วัดลำพันบองหลวงปู่นิ่มวัดหนองปรือเกจิชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรีและหลวงพ่อสารันวัดดงน้อยเกจิชื่อดังแห่งเมืองลพบุรีนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีมหามงคลเททองหล่อพระประธานและวัตถุมงคลต่างๆในครั้งนี้เพื่อจะได้นำไปประดิษฐานในอุโบสถวัดใหม่เจริญสุข สาธุชนท่านใดสนใจร่วมทำบุญทองแท่งทองแผ่นเพื่อหล่อพระประธานอุโบสถในครั้งนี้และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถหรือร่วมเป็นเจ้าภาพอิฐหินปูนทรายและจองโรงทานได้ที่พระอธิการเนียมอธินันโทเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญสุขโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด สาม เก้า ได้ทุกวัน และในคืนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคด้วยระบบไฟแสงสีเสียงตระการตากับทีมงานศิษย์ครูน้อยเต็มวง
เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านไปอ อยู่เมืองกาญบ้านเรา ลูกจาก
และลุ้นโชคไปกับวงล้อพาโชครางวัลใหญ่มากมาย อย่าลืมและอย่าพลาดอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้มาร่วมงานบุญเททองหล่อพระประธานอุโบสถหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลองค์จำลองที่วัดใหม่เจริญสุขบุญที่ท่านสร้างกุศลที่ท่านทำคืองานสาธารณธรรมเพื่อสาธารณชนบนผืนแผ่นดินให้ลูกหลานสืบต่อไปบุญมากล้นกุศลมากมี สิบห้า พฤษภาคมนี้แล้วเจอกันที่วัดใหม่เจริญสุข
กระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใคร ฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญ